อ่ะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Toyland Buriram นะครับ วันนี้มีแกะตัว EUC นะฮะ หรือเป็นไฟฟ้าล้อเดียวนะล้อเดียวไฟฟ้า ของค่าย KingSong นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เค เอส นะฮะ สิบสี่ เอ็ม นะ ตัวรหัส M เนี่ยก็คือเป็นตัวรุ่นแรกเลยเริ่มเริ่มเลยนะครับ เพิ่งได้มาสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว ยังไม่ได้แกะเลยนะ ผมไปเล่นตัว เอส ยี่สิบสอง มา โอ้โห สุดยอด ตัวท็อปเลยแบบโคตรมันนะฮะ แล้วก็ไปออกทริปมาด้วยนะ ที่เขายายเที่ยงนะครับ ยังไงก็ลองติดตามแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะ ท่านใดสนใจ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะ ดูกันได้นะครับ ที่ร้าน Toyland Buriram เดี๋ยววันนี้แกะให้ดูก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง น้ำหนัก น้ำหนักตัวนี้ไม่หนักมากนะ ประมาณ สิบ กว่ากิโลก็ยกกันพอได้อยู่นะครับ โอเค ในกล่องนะก็ให้มามีคู่มือนะครับ แน่นอนคู่มือมี charger นะ ตัวสายแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวปลั๊กมันจะเป็น สาม pin นะ สามรูนะครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้อย่างรวดเร็วเนาะ แต่มันจะหนักที่ตัว ตัวล้อนี่แหละ เดี๋ยวยกนิดนึงนะครับ นี่ใส่โฟมบุมาแข็งแรง ตัวนี้นะครับ นี่ยกขึ้นมาเลย มาบขึ้นมาแล้ว สิบ สิบสอง โลนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ยกได้นะ นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เออ สวยนะ โอ้ เยี่ยมเลย สวยสวยสวย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ผมวางก่อน แพ็คแรปพลาสติกมา โอ้ สวยงาม ล้อประมาณ สิบสี่ นิ้ว ก็ตามตามชื่อรุ่น แล้วก็แพ็คมาเดี๋ยวผมแกะเลยนะฮะ โอ้ ของใหม่ ใหม่จริงๆ ตัวนี้เป็นตัวทดลองนะครับ สามารถมาลองได้นะ ก็เอาตามตรงนะ ก็จะฝึก ก็จะยากนิดนึง แต่ถ้าตั้งใจแล้วก็อยากเล่นจริงๆ คุ้มครับ ฝึกได้ มันเหมือนคนหัดจักรยานใหม่ๆอ่ะ มันก็จะมีแบบทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่ ตัวแป้นเหยียบนะครับ มีตัวเขาเรียกว่ากันลื่นนะ กันลื่น แล้วก็จระบี ติดมือซะแล้วนะ ตัวนี้ก็พับได้นะครับ นี่ แข็งแรง แข็งแรงนะฮะ แล้วน้ำหนักได้ อู้ได้เยอะ ได้เยอะ แปดสิบ โลได้เลยสบาย ถ้าคนน้ำหนักเยอะกว่านี้ก็ต้องขอแนะนำเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ แปดสิบ โลได้ ร้อยโลไหวไหม เดี๋ยวมาลองดูดีกว่า แต่ผมก็ว่ามันก็ ร้อยโลก็อาจจะเสียวๆอยู่นะครับ ถ้า ถ้าน้ำหนักเยอะก็ต้องขอขยับเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเริ่มเริ่มต้นนะครับ นี่มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้เผื่อชาร์จแบตได้นะครับ ช่องชาร์จ สายชาร์จจะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวด้านหลังหรือด้านหน้าวะ ด้านจะด้านหลังนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นช่องชาร์จนะ สาม pin นะครับ แล้วก็ไฟ ไฟมีสองด้านเลย เดี๋ยวเปิดดูก่อน กดค้างไว้นะครับ อ่าไฟเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะไฟ อันนี้ไฟหน้าโอเคถูกแล้วครับชาร์จจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นด้านหน้านะมี ยู เอส บี อยู่ข้างหน้าตรงนี้ นะครับแล้วก็ไฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไฟสีสีนี้เดินหน้า ถอยหลังนะมีไฟโชว์สวยงาม ถ้าถ้านี้ขึ้นมาแล้วมันก็สามารถจูงได้นะลากได้เป็นกระเป๋าเดินทางเลยอ่าโคตรเจ๋ง ตัวนี้ก็แข็งแรงนะแข็งแรง นี่ โอ้โอเคเลย นะตัวนี้เป็นตัว demo นะครับมาลองดูได้นะครับของจริง ก็สำหรับตัว KingSong สิบสี่ เอ็ม ตัวนี้นะครับ น้ำหนัก สิบสอง กิโลนะครับแล้วก็ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดอยู่ สนใจนะสอบถามมาได้นะครับมี พิเศษนะมีโปรโมชั่นมีอะไรด้วยนะครับก็ speed นะ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ก็ใช้ได้นะเร็วอยู่เร็วอยู่แล้วก็ power นี่กำลังวัตต์นี่แปดร้อยวัตต์เลยทีเดียว อ่าไม่ต้องห่วงเรื่องกำลังในงานพาไปเที่ยวนี่สบายหายห่วงนะครับระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จก็ ยี่สิบ กิโลนะ ยี่สิบ กิโลชาร์จทีหนึ่ง มีเสียง ปิ๊บปิ๊บด้วยนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งกดค้างไว้นะครับนี่ เนี่ยแล้วก็เดินหน้าได้ถอยหลังได้นะครับตัวนี้จะเป็นบาร์ลากนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับเรากดตรงนี้ก็ยกขึ้น นะก็จะลากเหมือนกระเป๋าเดินทางเลย นะครับนี่อย่างนี้เลยลาก ลากเดินไปเดินมาได้นะมันก็ยังวิ่งอยู่คือถ้าเรา power ปิดนะมันก็จะกลายเป็น power off แล้วมันก็จะลากยากนิดนึงแต่ถ้าเราเปิด มันก็จะลากง่ายขึ้นกดหนึ่งครั้งเป็นการเปิดไฟนะครับตัวนี้ นี่ไฟมาตรงนี้นะครับไฟสว่างนะกดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นไฟอีกด้านนี้นะ ไม่มั่นใจว่าจริงๆมันถือว่าเล่นหน้าหลังได้ได้ได้ทั้งคู่มั้งก็คือมีหน้ามีหลังได้เลยไม่ ไม่มีหัวท้ายนะแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นไฟออกทั้งสองฝั่งเลยเออ ก็ไม่รู้อะไรไหนหลังไหนหน้าเหมือนกันนะแต่ผมว่าด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับเนี่ยด้านนี้ปุ่ม power อยู่นี้นะแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้ง ก็ไฟดับทั้งหมดนะครับแต่ไฟตรงนี้ยังจะติดอยู่นะก็จะสถาสถานะการวิ่ง ไฟก็จะโชว์นะครับ ส่วนกดอีกหนึ่งครั้งก็ไฟเปิดไฟปิดอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับถ้าปิดเครื่องกดค้างไว้ เรียบร้อยนะครับ บาลากก็เอาลงมา นี่ตอนนี้เครื่องมันปิดแล้วนะมันก็จะโยกเยกได้ยก ยกก็ยกขึ้นได้เลยนะตอนนี้เพราะมันล็อกไว้แล้ว นี่นะครับยกได้ สิบสองกิโลอ่า ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่น้ำหนักไม่หนักนะครับเหมาะกับการพกพานี่นะถือมือเดียวยกแบบไปได้เลยขึ้นหลังรถ ขึ้นมอไซค์ก็ได้นะครับเอาไปวิ่งเล่นกับ พรรคพวกสนุกสนานกันนะฮะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากเป็นการแกะกล่องให้ดูนะ การรีวิวการใช้งานก็มีอยู่ทั่วไปยังไงมาดูตัวจริงได้ที่ร้าน toysland buriram นะครับใกล้กับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับบริเวณอนุสาวรีย์ รัชกาลที่หนึ่ง ครับผมโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ